สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำคุณสมบัติ ของโปรแกรม ZKTime.Net ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยจะใช้กับเครื่องสแกนนิ้วมือสแกนใบหน้า บางรุ่นนะครับ ที่ผลิตจากโรงงาน CK Teco เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติ ของโปรแกรมว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวโปรแกรมเมื่อเราเปิดโปรแกรมเข้ามาเนี่ยก็จะมีหน้าแดชบอร์ดซึ่งหน้าแดชบอร์ดเนี่ยก็จะสแกนแสดงข้อมูลในระบบนะครับว่ามี user กี่คน user ที่มีลายนิ้วมือกี่คน user ที่มีใบหน้ากี่คนไม่มีใบหน้ากี่คน แล้วก็ณวันปัจจุบันเนี่ยมีการลงบันทึกเวลา attendance เนี่ยไปแล้วประมาณเท่าไหร่ นะครับก็จะมีอยู่นะครับอย่างที่ late 1 leave เป็น0 absent 728 คนนะครับก็จะแสดงเป็นกราฟ แบบนี้แล้วก็จะแสดงเป็นกราฟวงกลมด้วยครับ ในการ ใช้งานโปรแกรมครั้งแรกเลยเนี่ยเราต้องมีการเพิ่มเครื่องครับ เราต้องเพิ่มเครื่องสแกนใบหน้าเครื่องสแกนนิ้วมือเข้าไปก่อนนะครับโดยในการเพิ่มเครื่องเนี่ยเราก็จะใส่หมายเลข IP address เข้าไป นะครับแล้วก็กำหนด area ให้กับเครื่องนะครับในกรณีที่เรามีสมมติเราไปใช้กับ หน่วยงานที่มีหลาย ๆ สาขา เราสามารถกำหนด area เนี่ยครับเป็นสาขาเป็นพื้นที่นั้น ๆ ได้เลยสมมติว่าใน area 1เนี่ยมีเครื่องอยู่ 2 เครื่องใน area 2เนี่ยมีเครื่องอยู่อีก 3 เครื่อง นะครับ พนักงานที่สังกัดในแต่ละ area อาจจะเป็น area 1 หรือ area 2 ระบบก็จะทำการ synchronize ข้อมูลใบหน้าข้อมูลลายนิ้วมือเนี่ยไปที่เครื่องใน area นั้นเท่านั้นนะครับ เราก็สามารถเลือกพื้นที่ในการจัดการเราไม่จำเป็นที่จะส่งข้อมูล ใบหน้าข้อมูลลายนิ้วมือเนี่ยไปเครื่องทุกเครื่องที่มีในระบบครับเราสามารถแยกเป็นพื้นที่ได้นะครับโดยการกำหนดผ่าน area ครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะ ดึงข้อมูลนะครับดึงข้อมูลสั่งดึงข้อมูลครับ ข้อมูลพนักงาน ข้อมูลใบหน้า ข้อมูลภาพถ่าย ข้อมูลเหล่านี้เข้ามาเก็บในตัว ซอฟต์แวร์ได้เลย ก็เป็นการสำรองข้อมูลไว้เกิดว่าถ้าเกิดเครื่องต้องมีการชำรุดเสียหาย เราสามารถที่จะดึงข้อมูลจากซอฟต์แวร์เนี่ยส่งกลับไปตัวเครื่องได้เลย อันนี้ก็สามารถให้ทำให้ระบบมีการ backup ข้อมูลไว้ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาดูในฟังก์ชันการเก็บข้อมูลของพนักงานนะครับ การเก็บข้อมูลพนักงานเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลพนักงาน โดยมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะมีมากมายนะครับ มีหลาย field ให้ใส่เข้าไปเลย ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันที่จ้างนะครับ เรื่องของ area เรื่องของสิทธิ์ในการ ใช้งานเครื่องสแกนนะคนนี้พนักงานคนนี้มีสิทธิ์เป็นอะไร สมมติว่าถ้าเขามีสิทธิ์เป็น เป็นแอดมินเลยครับเขาก็สามารถที่จะไปเข้าเมนูหน้าเครื่องสแกน แล้วก็ทำการเข้าสู่เมนูบันทึกใบหน้าลบผู้ข้อมูลผู้ใช้ได้ เราสามารถกำหนดสิทธิ์ได้ผ่านตัวโปรแกรมนี้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังบอกข้อมูลในว่าพนักงานคนนี้นะครับ มีลายนิ้วมือกี่ลายนิ้วมือ มีภาพถ่ายใบหน้าหรือไม่นะครับ มี face photo หรือไม่นะครับ ก็เป็นข้อมูล นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลที่เป็น private detail ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่ emergency contact detail อะไรต่างๆนะครับ สามารถใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ ใช้วิธีเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานก็ได้ครับ จริงๆแล้วในส่วนที่เราใช้งานเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนของเรื่องของ attendance กับ report เป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องของ access เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตั้งในส่วนของการผ่านเข้าออกประตูนะครับ ว่าสามารถผ่านเข้าออกตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงในแต่ละวัน เราสามารถกำหนดสิทธิ์ได้ในกรณีที่นำไปใช้กับระบบล็อกประตูนะครับ เราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เราจะบอกว่า VIP นะครับเข้าได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ตาม แต่ส่วนเป็นพนักงานธรรมดา พนักงานออฟฟิศธรรมดาก็อาจจะเข้าได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้น เราสามารถที่จะเพิ่มช่วงเวลาเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไป แล้วก็ส่งที่ตัวเครื่อง อันนี้จะเป็นเรื่องของ access control ในเรื่องของ time attendance ในการบันทึกลงเวลา สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 step ด้วยกันนะครับ อันดับแรกคือเราสร้าง timetable timetable ก็คือเวลาครับ เวลาเข้างานออกงานกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ แล้วก็ในแต่ละเวลาเนี่ยเราให้เขาเริ่มบันทึกลงอนุญาตให้ลงเวลาเนี่ยเข้างานเนี่ยได้ตั้งแต่กี่โมง อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะบอกว่าเขาเข้างาน 9 โมงนะครับกะนี้เข้างาน 9 โมง อนุญาตให้พนักงานเริ่มบันทึกเข้างานได้ตั้งแต่7โมงเช้า แล้วก็เลิกงาน 18 นาฬิกา ให้ลงเวลาเลิกงานได้สูงสุดถึง 4 ทุ่ม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกนั้นก็ยังสามารถกำหนดเงื่อนไขต่างๆ ได้อีกนะครับ เช่น ถ้าเขามีการ late เกินกี่นาทีนะครับ ระบบจะไม่คิด late ให้ ก็คือว่าอนุญาตให้ late ได้ไม่เกินกี่นาทีนั่นเองนะครับ หรือว่าอนุญาตให้ออกก่อนได้ไม่เกินกี่นาทีนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมีการ late เกินกี่นาที ให้ปรับเป็นขาดงาน หรือว่ามีการออกก่อนเกินกี่นาที ให้ปรับเป็นขาดงานนะครับ และในกะนี้เนี่ยมีการคิดคำนวณ OT หรือไม่ ถ้ามีก็ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ และนอกจากนี้นะครับในการทำงาน OT นะครับ เราสามารถสร้าง OT ก่อนเริ่มงานก็ได้ว่าในกะนี้เนี่ยถ้าเกิดพนักงานมาก่อนเวลา 9 โมงนะครับ มาก่อนเวลา 9 โมงสักกี่นาที สมมติมาก่อนเวลา 9 โมงสัก 60 นาที หมายความว่าถ้าพนักงานมาตอน 8 โมง ก็จะนับให้เวลานี้เป็น working hour ด้วยนะครับ หรือว่าพนักงานเลิกงานหลังจากเวลาสิ้นสุดงานนี้ไปกี่นาที จะปรับให้เป็น working hour ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งในช่วงเวลา 9 โมงถึง 18 นาฬิกาเนี่ยมัน working hour อยู่ที่ 9 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราเกิดเราไปปรับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย working hour ก็จะเป็นบวกไปอีก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แล้วแต่การกำหนดค่าตรงนี้นะครับ และในการตรวจจับข้อมูลการเข้าหรือออกงานเนี่ยเราสามารถตั้งให้ระบบเนี่ยตรวจจับจากเวลาแรกที่มีการสแกน และก็เวลาสุดท้ายที่มีการสแกนในช่วงเวลานี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง timetable พอเราสร้าง timetable เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากำหนดเรื่องของ การเอาตารางเวลาไปผูกกับวันครับ อันนี้เราพูดระหว่างตารางเวลาผูกกับวัน เมื่อสักครู่ time table เนี่ยเราไปการทำเรื่องเกี่ยวกับเวลา ตอนนี้เราเอาตารางเวลามาผูกกับวันนะครับ เราก็สามารถที่จะบอกว่าตารางเวลาเนี้ยที่จะใช้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ นะครับ เริ่มแต่ใช้งานตั้งแต่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เราก็เลือกเอาว่าช่วงเวลาที่ต้องการใช้เป็นยังไง อย่างเช่น default shift เนี่ยจะเห็นว่าเริ่มตั้งแต่เวลา9โมงถึง 18นาฬิกา แต่ถ้าเป็น day shift นะครับก็จะเป็น8โมงถึง 17นาฬิกาก็จะมี2ช่วงเวลา เราสามารถสร้างเพิ่มได้อีกครับตรงนี้นะครับ พอเราสร้าง 2 อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างเป็นกะนะครับ เราก็จะมาสร้างเป็นกะให้พนักงาน ก็จะจับพนักงานมาผูกกับกะครับโดยวิธีการผูกเนี่ยเราก็จะไปเลือกครับว่าเราจะผูก shift ไหนกะไหนสมมติผมผูก day shift ครับผมให้ day shift เนี่ยผูกตั้งแต่วันที่ 1 เดือน7นะครับใช้ไปถึงสิ้นเดือนเท่านั้น สมมุติว่าเป็นสิ้นเดือนเท่านั้นก็เป็นสิ้นเดือน 7 แล้วผมก็กด assign to employee เข้าไป ระบบก็จะไปดึงข้อมูลพนักงานมา เราก็ต้องเลือกครับว่าเราจะไปกำหนดช่วงเวลา day shift เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 7 ถึง 31 เดือน 7 เนี่ยให้กับพนักงานในกลุ่มไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นพนักงานสมมติผมต้องการผูกพนักงานกลุ่มนี้ผมก็เลือกตรงนี้เข้าไป นะครับผูกกับพนักงานกลุ่มนี้ แล้วผมกด confirm ระบบก็จะทำการผูกกะให้กับพนักงานกลุ่มนี้ทั้งหมดในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมาในกรณีที่พนักงานนะครับมีการ กำหนดเวลาจากตัว schedule ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่ามีการ ปรับเปลี่ยนเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในวันที่ 18 เนี่ยนะครับวันศุกร์ที่ 18 นะครับพนักงานคนนี้ต้องมาเข้างานเร็วขึ้น 1 ชั่วโมง จะไปเข้างานในกะ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็ กดตรงนี้ครับ normal work เลือกครับ 8 โมงและ assign เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ หรือว่าพนักงานคนนี้เนี่ย จะมีการสิ้นเดือนวันนี้นะครับ ให้หยุดนะครับ ให้เป็นวันหยุด เรามาเลือก day off ครับ นะครับ day off แล้วก็กดตรงนี้นะครับ และ assign วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของเขาครับ อันนี้คือการใช้กะแบบชั่วคราว นั้นก็จะเหมาะครับในกรณีที่เรานำไปใช้กับกะที่มีการเปลี่ยนแปลง มีการสลับเวรแลกเวรกัน ตัว temporary schedule เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ ต่อมามาดูในหัวข้อของ transaction นะครับ transaction ก็คือการสแกนนะครับ การสแกน ผมจะเลือก แล้วผมจะเลือกช่วงเวลาเฉพาะดูเฉพาะ transaction เฉพาะวันนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเวลาทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมขอเลือกคนเดียวนะครับ จะได้ดูข้อมูลง่ายๆ ครับ ข้อมูล พนักงาน ID 13579 ข้อมูลล่าสุดมีข้อมูลถึงเวลา 14.17 นะครับในตอนนี้ในตัวเครื่องเองเนี่ยเป็น 14.31 นะครับ 4.31 เดี๋ยวผมจะลองสแกน ใบหน้าให้ดูนะครับจากหน้าเครื่องซึ่งจะเห็นว่าเวลาบนหน้าเครื่องเนี่ยตอนนี้ เป็นเวลา 14.31 นะครับ ผมจะลองสแกนเลยนะครับ ผมสแกน2ครั้งนะครับ ผมจะกดค้นหาอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ 14.31 เข้ามาแล้ว ข้อมูลเป็นเรียลไทม์ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดดาวน์โหลดแบบเดิมๆอีกแล้วครับสามารถดึงข้อมูลได้เรียลไทม์นะผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลองให้เวลาเปลี่ยนเป็น 14.32 แล้วเดี๋ยวผมจะลองสแกนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เป็นเวลา 14.32 แล้ว สแกนครั้งที่1นะครับ สแกนครั้งที่2ในเวลา 14.32 นะครับ2ครั้ง 14.32 เข้ามาแล้ว นะครับพอเราได้ข้อมูลตรงนี้มาเนี่ยเราก็ต้องนำข้อมูลเนี่ยไปประมวลผลก่อนครับก็จะนำไปคำนวณ อีกทีหนึ่งเพื่อให้ระบบเนี่ยไปเช็คข้อมูลว่าในแต่ละวันเนี่ยพนักงานที่เข้ามาเนี่ยอยู่กะไหนบ้างและกะนั้นเนี่ยเวลาที่ถูกส่งเข้ามาในวันนั้นเนี่ยไปผูกเข้าเงื่อนไขอะไรบ้างเข้าเงื่อนไขสายแบบไหนเข้าเงื่อนไขออกก่อนไหมเข้าเงื่อนไข OT ไหมเข้าเงื่อนไขเข้างานก่อนเวลาทำงานไหม ซึ่งเราจะต้องคำนวณนะครับแล้วผมจะคำนวณตั้งแต่ต้นเดือนถึงณวันปัจจุบัน นะครับกด calculate ครับ อันนี้คือระบบคำนวณให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้เหลือเฉพาะพนักงานคนเดียวจะได้ดูง่ายๆนะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างณขณะนี้เห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้ผมสแกนตอน 14.32 ในเวลาขาออกมันเป็น 14.32 แล้ว นะครับขาเข้าคือ 10 โมงนะครับ ก็ อันนี้คือเป็นวิธีการที่จะคำนวณส่วนการคำนวณเนี่ยเราทำแบบนี้แบบแมนนวลนะครับเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ของ report ออกมาตรงตามข้อมูลล่าสุด แต่ในระบบเนี่ย ZKTime.Net เนี่ยอนุญาตให้เราสามารถที่จะทำการ auto calculate ได้ครับ เราสามารถตั้งเลยครับว่าในทุกแต่วันไหนบ้างนะครับในเวลาอะไรเนี่ยเราจะให้ auto calculate อย่างนี้ตอนนี้ผมตั้งไว้ 9 โมงงั้นทุก 9 โมงเช้าเขาจะมีการ calculate ข้อมูล นะครับเมื่อ calculate ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลที่เรียกเป็นปัจจุบันที่สุดแหละนะครับถ้าเราไม่ต้องการที่จะ manual calculate ในการ calculate เสร็จเนี่ยนะครับเรามีระบบส่งอีเมลครับ เราสามารถที่จะตั้งค่า ให้ระบบมีการส่งอีเมลถ้าเกิดพนักงานมีการออกก่อนพนักงานมีการสายพนักงานขาดงานพนักงาน มีการสแกนครั้งแรกครั้งสุดท้ายเนี่ยเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับ ทันทีที่ระบบ calculate ณเวลาใดก็ตามที่เราตั้งเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราตั้ง auto calculate เอาไว้เนี่ย นะครับตรงนี้นะครับที่เราตั้งไว้เนี่ยระบบก็จะส่งอีเมลครับ ไปให้นะครับ โดยที่เราจะได้รับเป็นไฟล์ ที่เป็นอีเมลและมีตารางบอกให้ว่าเวลาพนักงานคนไหนบ้าง ID อะไรนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นเรื่องของ attendance นอกจากนี้ในส่วนสุดท้ายที่เราต้องดูกันก็คือเรื่องของ report ครับ เราลงเวลาเสร็จแล้วเรามีการกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วเรามีการ calculate เรียบร้อยแล้วเราจะไปดู report นะครับ ในส่วนของ report นะครับก็จะมีหลาย report ครับแต่หลักๆที่เราใช้งานกันก็จะมีอยู่ไม่กี่ report เดี๋ยวผมจะขอย้อนกลับมาเป็นเดือน 6 นะครับ ซึ่งมีข้อมูลอยู่ทั้งเดือน นะครับ แล้วก็ขอเลือกเฉพาะเป็น บาง employee เท่านั้นนะครับ ไม่เลือกทั้งหมด ขอเลือกในเพราะในแผนก marketing นะครับ ครับเรามาดูเรื่องของอันดับแรกเลยเป็น report ตัวแรกก็คือ transaction report transaction report เราจะเห็นข้อมูลทั้งหมดครับ ว่าในแต่ละวันนะครับ อย่างวันที่1มีการลง 2 ครั้งนะครับ วันที่ 2 มีการลง 2 ครั้งของ user พนักงานคนนี้นะครับ ระบบก็จะแสดง list รายการออกมาเลย นะครับ ทุก transaction ที่พนักงานมีการสแกน หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าอันนี้เป็นข้อมูลดิบก็ได้ครับ ข้อมูลที่ยังไม่ได้ประมวลผล เป็นข้อมูลณตอนที่พนักงานสแกนในแต่ละครั้งนะครับ อันนี้คือ transaction report report ต่อมาเป็น monthly statement ครับ monthly statement เนี่ยจะมีการ สรุปในเรื่องของ เวลาสาย เวลาออกก่อน การขาดงานจำนวนชั่วโมงในการทำงานนะครับจำนวนการชั่วโมงในการทำงานแบบรวมทั้งหมดแล้วในวันนั้นเท่าไหร่ มี OT 1ไหมมี OT 2ไหมมี OT 3ไหม นะครับมันก็จะแสดงมาอย่างนี้เลย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างพนักงาน ID 13579 ชื่อไพบูลย์นะครับ ในวันที่ 3 เดือน 6 เข้างาน 10 โมงนะครับ แล้วก็เลิกงาน 21.30 10 โมงนี่ถือว่าสายเลยนะครับ เพราะว่าในกะของเขาเนี่ยเขาเข้ากะ 9 โมงนะครับ 9 โมงเลิก 6 โมงเย็น เท่ากับว่าสายเป็น 1 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมง แต่ในวันนั้นเนี่ยเขามีการออกงานในหลังจาก 18 นาฬิกาไปออกที่ 21.30 ฉะนั้นเขามีการทำ OT อยู่ 3 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมง OT 3 ชั่วโมง แล้วก็รวมชั่วโมงการทำงานตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงถึง 21.30 เนี่ยเขาทำงานในวันนั้น 11.30 ชั่วโมง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล statement ที่ข้อมูลเหล่านี้ครับเราสามารถส่งออกนะครับ ส่งออกไปในระบบ payroll ได้ด้วยการที่เราสามารถที่จะ ทำการ export ข้อมูลเนี่ยครับออกไป ในตัวต่อมาที่เราจะดูเราสามารถดูได้ว่า เดี๋ยวผมขอเลือกพนักงานทั้งแผนกทีนึง จะเป็น absent report ครับ absent report ที่เราต้องการเรียกดูเฉพาะพนักงานที่มีการขาดงานเท่านั้น โดยระบบก็จะแสดงข้อมูลเฉพาะของพนักงานที่ขาดงาน ผมขอเลือกเป็นเฉพาะแผนก Marketing เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดู absent report จะเห็นว่านะครับระบบ list ออกมาครับว่าพนักงานชื่อณัฐวุฒินะครับแผนก Marketing นะครับ มีการขาดงานนะครับ ID คือ ID นี้นะครับ และตอนนี้ในระบบในตัวอย่างฐานข้อมูลผมมีแค่ณัฐวุฒิเท่านั้นที่มีการขาดงานนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอย่างวันที่ 27 เนี่ยเขาขาดงานนะครับ ก็ขาดงานเป็นจำนวน 9 ชั่วโมง ครับแล้วก็ทั้งเดือนเนี่ยเขาขาดงานไปแล้วกี่ชั่วโมง ระบบก็จะบันทึก ยอดรวมมาให้ด้วยในช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับ อันนี้คือ absent report ครับ ต่อมามาดูที่ใช้อย่างก็จะเป็นพวก late ครับ late in report นะครับมีใคร late บ้างนะครับ ก็จะสรุปมาเลยครับไพบูลย์ พนักงานชื่อไพบูลย์นะครับ นี่คือวันที่ late ครับ late ในแต่ละวันกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ พรอนันต์ดีหน่อยครับ late แค่ 2 วัน นะครับ สมชายนี่ late ก็เกือบเยอะเหมือนกันพอๆกับไพบูลย์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล late report สำหรับกรณีที่องค์กรของท่านเนี่ยไม่ได้ใช้กะการตั้งกะการทำงานในโปรแกรมตรงนี้ แต่ว่าต้องการแค่ข้อมูลดิบหรือคือข้อมูลตรงนี้นะครับ ข้อมูลดิบตรงนี้เนี่ยเพื่อส่งออกเป็น text file หรือเป็น CSV file เป็นในระบบ payroll เนี่ยระบบสามารถที่จะมีการ automatic export ได้ นะครับ เราสามารถที่จะตั้งกำหนด format ของตัว text file หรือ CSV file ว่าใน ตารางในคอลัมน์เท่าไหร่นะครับในตำแหน่งใดบ้างจะเอา field อะไรนะครับมาวาง อย่างเช่นนี้เราเอาบอกว่าเอารหัสพนักงานมาตามด้วยชื่อตามด้วยนามสกุลตามด้วยรหัสของแผนกนะครับแล้วก็มีตามด้วยวันที่เวลาอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะลบนะครับเลือกไม่เอาทั้งหมดก็ได้ครับ เราเอาบางอย่างเราไม่ต้องการทั้งหมดเราก็สามารถที่จะ remove ออกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ จัดการในเรื่องของ format นะครับ เราจึงสามารถที่จะตั้งรูปแบบของ format ของวันที่รูปแบบ format ของเวลาได้ครับแล้วก็ในไฟล์ format เนี่ยสามารถที่จะส่งออกเป็น Microsoft Excel หรือที่เป็น text file หรือเป็น CSV file ขึ้นอยู่กับว่าระบบ payroll ที่ใช้งานเนี่ยเขาต้องการรูปแบบไหนนะครับและในการที่เรา auto export เนี่ยเราสามารถที่จะให้ CC สำเนาเนี่ยให้ส่งไปถึงอีเมลของใครก็ได้ครับ อาจจะส่งไปหาอีเมล HR อันหนึ่งก็ได้นะครับ ระบบก็จะสามารถที่ทั้ง export ไฟล์ไปวางที่โฟลเดอร์นี้นะครับที่path นี้ และก็ยังขณะเดียวกันก็จะส่งอีเมลไปด้วยครับ หากในบางองค์กรมีการใช้ FTP server ก็สามารถกำหนดตั้งค่า FTP server ให้อัปโหลดไฟล์ไปวางที่ FTP server ได้เช่นเดียวกัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว ZKTime.Net ครับ ก็หากมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะ add Line Official ตาม QR code นี้ครับ สแกน QR code นี้ได้เลย หรือว่าสามารถที่จะ add เป็น Line ID ได้ที่ @ICT Smart ครับ ส่วนการติดต่อผ่านโทรศัพท์ก็สามารถโทรได้ตามหมายเลขนี้นะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิป การแนะนำ ตัวโปรแกรม ZKTime.Net ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ